สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมารื้อตัวนี้เป็นไดสตาร์ทรถไถนะคะ ช่างทองจะรื้อแล้วก็ซ่อมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเสียอะไรบ้าง ช่างทองเรียกให้เมียช่างมาถ่ายนะคะ เพราะว่าไดตัวนี้ค่อนข้างรื้อยากแล้วก็เสียเยอะนะคะ ซ่อมจะคุ้มไหม เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้จบเลยนะคะ จะรื้อให้ดูแล้วก็ซ่อมให้ดูด้วยนะคะ บอกด้วยว่าตรงไหนเสียบ้างนะคะ แล้วก็ไดลูกนึงอะไรจะเสียบ้างนะคะ ดูเป็น ประสบการณ์ได้เลยนะคะสำหรับคนที่ใช้รถไถอยู่นะคะ หรือคนที่ไม่ได้ใช้รถไถก็สามารถแชร์ให้ญาติพี่น้องนะคะ ให้เพื่อนๆที่ใช้รถไถดูได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นได รถไถนะคะ ซึ่งมันหาดูยากมากๆนะคะ คลิปแบบนี้ไม่มีใครมารื้อให้เห็นแบบจะๆแบบนี้นะคะ ต่อให้เป็นไดของคุณเองงานของตัวเองก็ไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างทองด้วยนะจ๊ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
ตัวนี้ก็ ตามที่รื้อดูแล้วก็ตัวนี้ automatic เสียนะครับ ตัวนี้นะครับก็ จะทำการเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ เพราะว่า ตัวนี้มัน ถ้าจะซ่อมตัวนี้ต้องไม่แตกนะครับ ถ้าไม่แตกซ่อมได้นะครับ ตัวนี้นะ แต่ถ้าแตกแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้หนึ่งอย่างที่ต้องเปลี่ยนนะครับ
คือตัวออโต้อะช่างทองซ่อมได้นะคะ พันได้นะ ถ้ามันไหม้นะ แต่ว่าตัว body มันแตกแล้วนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเนาะ
ส่วนตัวถ่านก็ยัง ตัวถ่านก็ยังเหลือเยอะนะครับ ตัวถ่านนะ มองแบบนี้ก็ได้
อ่า เห็นไหมคะ เนาะ ถ่านเนาะ มองแบบนี้ได้เลยนะคะ
เยอะ
นะคะ
ก็ ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน automatic ใหม่นะครับ ตัวนี้นะ
ตัวนี้ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เปลี่ยน automatic ใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดู ตอนลองด้วยนะคะ เนาะ แล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ